เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย ใครแย่งขนมเค้กปีใหม่กินวะ เฮ้ยปีใหม่เป็นไรวะเฮ้ย โอ้โหมึงไปแย่ง เฮ้ยไปแย่งเขามาทำไม เดี๋ยวมันก็กัด ลงไปลงไปลงไป ลงไป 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 เอา อย่ามากวนน้องอย่ามากวนน้อง กินขนมดีกว่าปีใหม่ปีใหม่กินขนมดีกว่า กินขนมดีกว่าปีใหม่ กินขนมดีกว่ากินขนมดีกว่าเฮ้ยอย่าไปกวนเขาอย่าไปกวนเขา ขนมดีกว่ากินขนมดีกว่าเฮ้ย ขนมดีกว่าปีใหม่ กิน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  ขนมดีกว่ากินขนมดีกว่า กินขนมดีกว่ากินขนมดีกว่า เฮ้ยเราอย่าไปกวนน้องเขานะ บัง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 
เขาว่ายังไงอ่ะแล้วคุณจะเอายังไงคุณสรุปคุณเอายังไงคุณว่ามา เดี๋ยวผมไปส่ง เดี๋ยวผมไปส่งทีหลังแต่สรุปว่าคุณเอายังไงคุณจะไปไม่ไป สรุปคุณเอายังไงคุณบอกมามันเสียเวลาเผือกผม มันเสียเวลา เสียเวลาเผือกเชื่อมผม เผือกเชื่อมผมนอนรออยู่ในกระติกคุณทำอย่าทำคุณอย่าทำเสียเวลา คุณว่ามา อ่ะแล้วคุณไม่บอกเขาล่ะคุณจะมาให้ผมบอกอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยพี่ก็มาโทรบอกเขาเลยสิตอนเนี้ย แต่ถ้าผมลืมทำไมทำไงวะ ผมก็จะบอกว่าพี่เบิร์กรู้ทำไมพี่เบิร์กไม่บอกเขา